กราบสวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ดิฉันนางสาวปวันรัตน์ พานเทาจะมานำเสนอสัมมนาทางสัตวศาสตร์ในหัวข้อเรื่อง ผลของการเสริมแบคทีเรียกรดแลคติกเป็นโปรไบโอติกในสุกร ในปัจจุบันอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรมีการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างกว้างขวาง โดยมีจุดประสงค์เพื่อควบคุมและลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อก่อโรค เนื่องจากความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับสุขภาพของมนุษย์ในความสัมพันธ์กับความเพิ่มความต้านยาปฏิชีวนะ ด้วยปัญหานี้จึงจำเป็นต้องหาทางเลือกเพื่อทดแทนการใช้ยาปฏิชีวนะสำหรับอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกร การใช้โปรไบโอติกจึงเป็นทางเลือกหนึ่ง ซึ่งโปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ และช่วยส่งเสริมในการทำงานของลำไส้ ซึ่งมักเสียสมดุลไปไปในสภาวะที่เกิดความเครียด ช่วยปรับปรุงให้จุลินทรีย์ที่เป็นโทษลดปริมาณลง จนไม่สามารถเกิดอันตรายต่อตัวสัตว์ได้ อย่างไรก็ตาม ที่ผ่านมามีการนำโปรไบโอติกมาใช้ด้วยกันหลายสายพันธุ์ เช่น บาซิลลัส ยีสต์ รา และแบคทีเรียที่ผลิตกรดแลคติก ซึ่งไม่ใช่ทุกสายพันธุ์ที่จะเหมาะสมกับ host ต้องมีต้องมีการศึกษาถึงประสิทธิภาพและความเป็นไปได้ในในการที่จะนำมาใช้เลี้ยงสุกร อย่างไรก็ตามแบคทีเรียกรดแลคติกเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่นิยมใช้กันเพื่อเป็นโปรไบโอติกในการผลิตสุกร โปรไบโอติก องค์การอนามัยโลก และองค์การอาหารการเกษตรแห่งสหประชาชาติ มีการเสนอคำจำกัดความหลายคำสำหรับคำว่าโปรไบโอติก สิ่งที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางมากขึ้นก็คือ จุลินทรีย์ที่มีชีวิตเมื่อให้สัตว์กินในปริมาณที่เพียงพอและเหมาะสม จะก่อให้เกิดผลดีต่อสุขภาพของร่างกายของสัตว์นั้น และโปรไบโอติกยังเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยปรับสมดุลของกลุ่มจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหาร และยังสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยให้การย่อยอาหารและการดูดซึมได้ดีขึ้น ช่วยป้องกันและทำลายจุลินจุลินทรีย์ก่อโรค จุลินทรีย์ที่มักใช้เป็นโปรไบโอติกนะคะ คือแลคโตบาซิลลัสได้รับการรายงานแล้วว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มแบคทีเรียที่สำคัญที่พบใน จี ไอ ที ซึ่งช่วยในการรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ใน จี ไอ ที โดยการลดจุลินทรีย์ก่อโรคเป็นอันตราย ซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานะสุขภาพที่ดีของ host อีกตัวหนึ่งก็คือ เอนเทอโรคอคคัส เป็นกลุ่มแบคทีเรียกรดแลคติก และพบตามธรรมชาติในผลิตภัณฑ์อาหาร ซึ่งเป็นสารซึ่งเป็นสารปกติของมนุษย์และสัตว์ อันนี้คือตารางรายชื่อโปรไบโอติกที่ศึกษาในอาหารสัตว์นะคะ ค่ะ แบคทีเรียกรดแลคติก แบคทีเรียกรดแลคติก เป็นแบคทีเรียแกรมบวก ไม่ไม่สร้างสปอร์ มีรูปร่างทรงกลม ท่อนสั้น หรือท่อนยาว ไม่สามารถเคลื่อนที่ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ส่วนใหญ่ต้องอาศัยออกซิเจนในการเจริญเพียงเล็กน้อย ไม่มีไซโทโครม ไม่สามารถสร้างเอนไซม์คาตาเลส สามารถทนต่อสภาวะที่มีความเป็นกรดด่าง พี เอช ต่ำกว่า ห้า หรือที่อุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส รวมทั้งต้องการสารประกอบไนโตรเจน เพื่อใช้เป็นแหล่งของกรดอะมิโน และต้องการวิตามินสำหรับการเจริญและการสร้างกรดอินทรีย์ค่ะ การจำแนกแบคทีเรียกรดแลคติก ปัจจุบันแบคทีเรียกรดแลคติก ประกอบไปด้วยสกุลเหล่านี้ได้แก่ คาโนแบคทีเรียม คาโนแบคทีเรียมนะคะ เป็นเซลล์มีรูปร่างเป็นท่อน มีมีรูปร่างเป็นท่อนตรง ขนาดขนาดสั้นถึงปานกลาง หรือเป็นท่อนเรียว ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ไมครอนค่ะ ก็มีเอเทโรคอคคัส เอเทโรคอคคัส มีลักษณะเซลล์มีรูปร่าง มีรูปเป็นรูปไข่จัดเรียงตัวเป็นเซลล์เดียว หรือสายโซ่สั้นๆค่ะ แลคโตบาซิลลัส แลคโตบาซิลลัส เป็นแบคทีเรียกลุ่มใหญ่ที่สุด ซึ่งมีความหลากหลายของลักษณะทางฟีโนไทป์ สมบัติทางชีวเคมีและสรีระ เซลล์มีรูปร่างเป็นท่อนหรือทรงรีค่ะ แลคโตคอคคัส แลคโตคอคคัส เซลล์มีรูปร่างกลมหรือรูปไข่ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ไมครอน จัดเรียงตัวเป็นเซลล์เดียว เป็นคู่ หรือต่อกันเป็นสายโซ่ค่ะ ลิโอโนสต็อก ลิโอโนสต็อก เซลล์จะมีรูปร่างกลม จัดเรียงตัวเป็นเซลล์เดียว อยู่เป็นคู่ หรือเป็นสายโซ่ หรือเป็นสายโซ่สั้นถึงปานกลางค่ะ โอโนคอคคัส และเพดิโอคอคคัส เซลล์มีรูปร่างกลมขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดสามหก ถึง หนึ่งจุดสี่สาม ไมครอนค่ะ สเตปโตคอคคัส เซลล์มีรูปร่างกลมหรือรูปไข่เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง ไมครอนค่ะ จัดเรียงตัวเป็นสายโซ่หรือสายคู่ เททาเกนโนคอคคัส มีลักษณะเป็นการแบ่งตัวเหมือนเพ เพดิโอคอคคัสค่ะ วาโกคอคคัส เป็นแบคทีเรียกรดแลคติกซึ่งซึ่งเคลื่อนที่ได้ค่ะ วิสเซลล่า เป็นเซลล์ที่มีรูปร่างเป็นแท่งกลม เป็นแท่งและกลม มีสปีชีส์ค่ะ แล้วก็แอเทโรคอคคัส มีลักษณะมีการแบ่งตัวเหมือนเพดิโอคอคคัสค่ะ การคัดแยกแบคทีเรียกรดแลคติกเพื่อนำมาใช้เป็นโปรไบโอติกนะคะ การนำโปรไบโอติกมาใช้เสริมในอาหารสัตว์นั้น จะต้องมีการคัดแยกจุลินทรีย์และศึกษาเบื้องต้นทางห้องปฏิบัติการ เกี่ยวกับการยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรค การอยู่รอดในระบบทางเดินอาหาร และยึดติดกับผนังลำไส้และความไวต่อยาปฏิชีวนะค่ะ บาลานซ์ บาลานซิงแฮม และคณะทำการศึกษาลักษณะของแบคทีเรียกรดแลคติกที่คัดแยกได้จากลำไส้สุกร จากการคัดแยกแบคทีเรียกรดแลคติกจำนวนทั้งหมด หกสิบสาม isolate พบว่ามีเพียง สอง isolate เท่านั้น ที่คาดว่าจะเป็นแบคทีเรีย แลคโตบาซิลลัส เอส พี อย่างไรก็ตาม หนึ่งใน isolate ที่ลักษณะเฉพาะสำหรับแลคโตบาซิลลัสอะซิโดฟิลัส และอีกตัวสำหรับแลคโตบาซิลลัส แพนทาลัม ทั้งสองสายพันธุ์ได้รับการประเมินสำหรับสายพันธุ์ที่มีคุณสมบัติโปรไบโอติกสูงสุด เช่น ความทนทานความเป็นกรดด่าง ความทนทานต่อน้ำ และฤทธิ์ต้านยา และฤทธิ์ต้านเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ สรุปได้ว่าแลคโตบาซิลลัสเพนทาลัม และแลคโตบาซิลลัสอะซิโดฟิลัส สามารถทนต่อค่าความเป็นกรดด่างได้ สองถึงเก้า ค่ะ ความเข้มข้นของน้ำดี ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังมีผลต่อการยับยั้งเชื้ออีโคไลและเอเทโรแบคเตอร์ เอส พี โดยทดสอบหาบริเวณยับยั้งเชื้อด้วยวิธี Agar Well Diffusion ค่ะ กลไกการทำงานของแบคทีเรียกรดแลคติกนะคะ เพื่อใช้เป็นโปรไบโอติก หนึ่ง การแข่งขันในการยึดเกาะบนผิวหนังลำไส้ แบคทีเรียกรดแลคติก สามารถช่วยส่งเสริมและป้องกันผนังลำไส้ไม่ให้จุลินทรีย์ที่เป็นโทษมายึดเกาะที่ผนังลำไส้ให้ได้รับอันตรายค่ะ สอง การผลิตสารตั้งสารต้านจุลชีพ แลคโตบาซิลลัส เอส พี สามารถเปลี่ยนแลคโตสให้เป็นกรดแลคติกได้ให้กรดเบสในลำไส้ลดลงอยู่ในระดับที่จุลินทรีย์ก่อโรคไม่สามารถเจริญเติบโตได้ อีกทั้งยังสามารถผลิต สร้างคล้ายยาปฏิชีวนะ ได้อีกด้วย เช่น ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และกรดอินทรีย์ค่ะ สาม การป้องกันการสังเคราะห์เอมีน เป็นแบคทีเรียกลุ่มที่สามารถผลิตเอมีนจากกรดอะมิโนด้วยกระบวนการดีคาร์บอกซิเลชัน ซึ่ง เอมีนเป็นสารที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองในลำไส้และเป็นพิษ และยังสามารถทำให้เกิดการท้องเสียได้ สี่ เพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน การเพิ่มจำนวนแลคโตบาซิลลัส เอส พี เป็นการกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันโรคทั้งแบบจำลอง ทั้งแบบจำเพาะและแบบไม่จำเพาะในสุกรระยะเล็ก ได้รับแลคโตบาซิลลัส จะสามารถยกระดับโปรตีนในซีรั่มและเม็ดเลือดขาวได้ อีกทั้งยังพัฒนาระบบภูมิคุ้มกันโดยกระตุ้นการผลิต แอนติบอดีและการเพิ่มการทำงานของ ฟาโกไซต์ค่ะ การใช้แบคทีเรียกรดแลคติกเป็นเป็นการเสริมในสุกรนะคะ เยนและคณะได้ศึกษา การเสริมแบคทีเรียกรดแลคติกในรูปคอมเพล็กซ์ลงในอาหารต่อประสิทธิภาพการเจริญเติบโตและสุขภาพของลูกสุกรหย่านม แบคทีเรียที่ใช้การศึกษาการคัดแยกได้จากลำไส้ของสุกรขุน ที่มีสุขภาพดี โดยการคัดเลือกจากการตั้ง ความต้านทานต่อความร้อน ความเป็นกรดด่างต่ำ เกลือน้ำดี และการทน และการต่อต้านกับแบคทีเรียที่ทำให้ก่อโรค เช่น ซัลโมเนลลา และอีโคไลค่ะ จากจาก ผลการทดลองนะคะ สามารถยับยั้งเชื้อ แบคทีเรียกรดแลคติก ที่ได้รับ ได้รับการคัดเลือกเชื้อ ห้า สายพันธุ์ และนำมาจับเป็นกลุ่ม lab complex แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ คือ กลุ่มที่ หนึ่ง ประกอบไปด้วย เอเทโร ฟาเอเชีย ฟาเอเชียล หก หก เอช สอง แลคโตบาซิลลัส อะซิโดฟิลัส ซี สาม และเพน เพนดิโอคอคคัส เพนโตซา ดี เจ็ด ทุกสายพันธุ์ เป็นแบคทีเรียกรดแลคติกมาจากลำไส้ส่วนปลายค่ะ กลุ่มที่สองประกอบไปด้วย เอเทโรคอคคัส ฟาเอเชียล หก เอช สอง แลคโตบาซิลลัส อะซิโดฟิลัส ซี สาม และแลคโตบาซิลลัส พาทารัม หนึ่ง เค แปด และแลคโตบาซิลลัส แพทารัม หนึ่ง เค แปด ค่ะ มาจาก ตรงมาจากตรงลำไส้ของ ลำไส้ใหญ่ค่ะ กลุ่มที่สามประกอบไปด้วยแลคโตบาซิลลัส อะซิโดฟิลัส ซี สาม แลคโตบาซิลลัส เพนตารัม หนึ่ง เค แปด และแลคโตบาซิลลัส อะซิโดฟิลัส สาม เค สอง แลคโตแลคโตบาซิลลัส อะซิโดฟิลัส สาม เค สอง มาจากลำไส้ใหญ่ค่ะ ค่ะ จากตารางตารางที่สามนะคะ พบว่าลูกสุกรที่เลี้ยงด้วยการเสริมแลบคอมเพล็กซ์ในช่วง สอง สัปดาห์แรกหลังหย่านม มีปริมาณอาหารที่กินได้เฉลี่ยต่อวันและน้ำหนักตัวเฉลี่ยต่อวันเพิ่มขึ้น และอัตราการเปลี่ยนอาหารเป็นน้ำหนักตัวดีกว่ากลุ่มควบคุม P น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ในช่วงสัปดาห์ที่ สามถึงห้า นะคะ หลัง หลังเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ สามถึงห้า หลังหย่านม ไม่มีผลต่อการเสริมแบคทีเรีย ไม่มีการเสริมแลบคอมเพล็กซ์ ไม่ทำให้ประสิทธิภาพการเติบโตของลูกสุกรและกลุ่มแตกต่างกันค่ะ ค่ะ จากตารางที่สี่นะคะ ก็สรุปได้ว่า ตารางที่สี่นะคะ เป็นผลของการเสริมแบคทีเรียกรดแลคติกที่มีต่ออัตราการเกิดท้องเสียและระดับคะแนนมูลของสุกรหย่านมนะคะ จากตารางก็พบว่าสรุปได้ว่าอัตราการเกิดโรคท้องเสีย โดยดูจากลักษณะรูปร่างของมูล ประประเมินการแบ่งออกเป็นสี่ระดับ ก็คือศูนย์ก็คือแข็งหนึ่งรูปร่างศูนย์คือเท่ากับแข็ง แห้งหนึ่งคงรูปดีสองค่อนข้างเหลวสามเหลวเป็นน้ำค่ะ พบว่าในช่วงสองสัปดาห์แรก ในช่วงสองสัปดาห์แรกหลังหย่านมลูกสุกรบางตัวในกลุ่มทดลองมีอาการท้องเสีย แต่ไม่พบอาการท้องเสียของลูกสุกรที่อยู่ในระดับคะแนนสามก็คือเหลวเป็นน้ำ ในช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งได้มีการเสริมแลบคอมเพล็กซ์พบว่าไม่มีผลต่อการเกิดโรคท้องเสียและระดับคะแนนมูล P มากกว่า ศูนย์จุดห้า ในและในช่วงสัปดาห์ที่สองพบว่ากลุ่มทดลองที่ได้เสริมแลบคอมเพล็กซ์มีอัตราการเกิดโรคท้องเสียและระดับคะแนนมูลต่ำกว่ากลุ่มควบคุมอย่างมีนัยสำคัญนะคะ แต่ไม่พบความแตกต่างระหว่างการเสริมด้วยแบคทีเรียกรดแลคติกค่ะ สรุปนะคะ โปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตที่ไม่ก่อโรค เมื่อสัตว์ได้กินในปริมาณที่เพียงพอและเหมาะสม จะไปช่วยรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในทางเดินอาหาร โดยการลดจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคและทำให้สุขภาพของสัตว์ดีขึ้น สอง จุลินทรีย์โปรไบโอติกที่ใช้แพร่หลายในทางอาหารสัตว์ได้แก่สกุลแลคโตบาซิลลัส บิฟิโดแบคทีเรีย และเอนเทอโรคอคคัส สาม แบคทีเรียกรดแลคติก มีหลายสกุลและสปีชีส์ เป็นแบคทีเรียแกรมบวก ซึ่งมีรูปร่างแตกต่างกันทั้งรูปร่างรูปร่างกลม ท่อน ท่อนสั้นหรือท่อนยาว ต้องการออกซิเจนเพียงเล็กน้อยในการเจริญเติบโต ความเป็นกรดด่าง ห้า ต่ำกว่า ห้า และทนต่อภูมิอากาศที่สูงกว่า สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส สามารถหมักสารตั้งต้นได้แก่ซูโครส กลูโคส และวิตามิน สำหรับการเสริมการสำหรับการเจริญเติบโตและการสร้างกรดอินทรีย์ แล้วผลิตกรดแลคติกต้องการสารประกอบไนโตรเจนค่ะ สี่ กลไกการทำกลไกการทำงานของแบคทีเรียกรดแลคติกเพื่อเป็นโปรไบโอติกก็คือ หนึ่ง ป้องกันผนังลำไส้ไม่ให้จุลินทรีย์ยึดเกาะกับจนให้เกิดความเสียหาย สอง การผลิตกรดแลคติกทำให้ความกรดด่างในลำไส้ลดลง ไม่เป็นโทษ สาม ป้องกันการสังเคราะห์เอมีน ซึ่งสารเอมีนจะไปกระตุ้นการทำงานของอีโคไลทำให้ลำไส้เกิดการระคายเคือง และเป็นพิษต่อสัตว์ สี่ กระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันโรคทั้งแบบจำเพาะและไม่จำเพาะในสุกรระยะเล็ก ห้า การใช้แบคทีเรียกรดแลคติกเป็นการเสริมในลูกสุกรหย่านมพบว่าทำให้ประสิทธิภาพการผลิตของลูกสุกรหย่านมดีขึ้นกว่ากลุ่มควบคุม ในช่วงสองสัปดาห์แรกหลังหย่านม แต่ไม่แตกต่างกันทางสถิติในระยะ สามถึงห้า สัปดาห์ค่ะ ค่ะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ